อีกสักคลิปนะครับลุงตุ้มสวนผสมเกษตรอินทรีย์ อยู่ในสวน ผสมเกษตรอินทรีย์แปลงสองไร่นะครับแปลงส่วนตัวของลุงตุ้ม วันนี้ จะมาถ่ายสะพานให้ดูเพราะว่า FC มีคำถามถามว่าสะพานสร้างไปเท่าไหร่ สร้างยังไงใช้งบประมาณไปเท่าไหร่ก็บอกว่าสะพานสวย นะ เดี๋ยวจะบอกให้ จริงๆเป็นสะพานข้ามคลองแบบนี้นะครับ ลุงตุ้มใช้เสา เสาสำเร็จ ปักลงไป นะเป็นเสาสี่นิ้ว เสาต้นละประมาณสัก น่าจะไม่เกินสามร้อยนะฮะสี่ต้นก็ พันสองพันสองร้อยบาทประมาณนั้นนะครับแล้วก็เหล็ก ใช้เหล็กดูนะครับว่า ลุงตุ้มใช้เหล็กเก่าที่มีอยู่ในสวนเนี่ย เอามาทำก็มีเหล็กสี่นิ้ว กับเหล็กสามนิ้วนะครับเอาทำเป็นโครง แล้วก็ถัก ค้ำยันกันกันตกท้องช้างนะฮะก็ใช้เหล็กเก่าในสวน ส่วนที่ซื้อเป็นเรื่องเป็นราวจริงๆก็คือตะแกรงเหล็กฉีก ตะแกรงแผ่นหนึ่งเนี่ย ก็ประมาณสักน่าจะประมาณสักแผ่นละพันตีประมาณแผ่นละพันนะฮะ ลุงตุ้มใช้เป็นทั้งหมดสี่แผ่น ห้าแผ่นใช้ห้าแผ่นก็ประมาณ ห้าพัน บาทนะครับ เนี่ย แล้วก็มีที่นั่งนะครับมีที่นั่งอยู่ในสวน นี่นะฮะมีที่ นั่งกินกาแฟก็เอาเศษเศษ ไม้เศษอะไรต่ออะไรอ่ะเป็นเป็นไม้เชอร่าที่อยู่ในสวนนะเอามาทำ นะครับ เนี่ยเวลานั่งชมก็อยู่อย่างเนี้ยเราก็จะมองเห็น เห็นสวนของเรา หลายคนบอกว่าน่าจะทำหลังคาไม่ทำครับ <laughs> ไม่ทำหรอกว่าคงไม่มีเวลามานั่งตรงนี้หรอก ทำไปแล้วเดี๋ยวมัน เยอะนะครับ หลังคาเนี่ยมันเสียอย่างหนึ่งถ้า เราไม่ได้อยู่เนี่ยนกมันจะมาเกาะแล้วมันจะมาขี้ลง ทำให้สะพานเราเลอะเปล่าๆไม่ทำดีกว่า นะ เดี๋ยวเราลงไปดูอีกฝั่งหนึ่งเนาะ เนี่ยก็เป็นทางลงเนี่ยอย่างเงี้ย ใช้ไปทั้งหมดห้าแผ่นแล้วก็ผมตีว่า วันนั้นช่างเขาคิดค่าแรงไปประมาณสักหมื่นหนึ่ง นะก็ทำอยู่ ไม่ถึงหมื่นมั้งจำไม่ได้มันทำหลายอย่างรวมกันนะครับคิดว่า เขาทำอย่างเงี้ยอยู่อยู่สองวันเขาใช้ช่างสองคนทำ สองวันนะฮะงานที่จะเยอะนิดนึงคืองานที่ เชื่อมตะแกรงเหล็กฉีก ส่วนงานเชื่อมพวกนี้ไม่เยอะนะฮะเชื่อมวันไม่ถึงวันแล้วก็เชื่อมตะแกรงเหล็กฉีก สรุปแล้วสะพานนี้หมดไปน่าจะประมาณสักหมื่นกว่าบาท ดูแล้วไม่น่าจะเกิน หมื่นห้าพัน นะครับ ความกว้างนะครับ ประมาณ ความกว้างของของคานด้านบนเนี่ย ประมาณห้าเมตรนะประมาณห้าเมตร เหล็กเส้นเส้นหนึ่งก็หกเมตร แล้วก็เราก็ตัดออกแล้วก็ทำ slope ลงมา หมดไม่เยอะไม่เยอะจริงๆ เพราะว่าส่วนหนึ่งเราใช้ของที่มีอยู่ในสวน ฟากนี้เป็นอีกฟากหนึ่งของสวนนะครับว่า เราก็มีบ่อน้ำซึ่งเอาน้ำออกไปละเอาน้ำออกไปเยอะเลยน้ำลงไปเมตรหนึ่ง นะลุงตุ้มปล่อยทิ้งไป ส่วนปล่อยไปทำไมเอาน้ำทิ้งไปทำไมเสียดายน้ำอะไรประมาณนี้ อย่าไปคิดเยอะครับเดี๋ยวย้อนกลับไปดูคลิปเก่าที่ลุงตุ้มลงไปนะคลิปก่อนหน้านี้ ว่าด้วยเหตุผลอะไรที่ลุงตุ้มเอาน้ำออก ทั้งๆที่เสียดายน้ำนะน้ำใส ก็บอกกันในคลิปนี้เลยก็ได้ว่าส่วนหนึ่งเราก็จะพร่องน้ำไว้รอรับ ฝน ฝนจะตกลงมา ซึ่งเราไม่อยากให้มันมาท่วมพื้นที่เบิร์มนะฮะ ก็ระบายมันออกไป อีกส่วนหนึ่งเพื่อเจือจาง ปริมาณสารเคมีที่มากับน้ำ ซึ่งเมื่อก่อนเนี้ยที่ลุงตุ้มเอาน้ำเข้ามายันเนี่ยไปเอาน้ำจากแหล่งน้ำธรรมชาติ มาก็ไม่รู้ว่าเปื้อนสารเคมีเยอะขนาดไหน แต่วันนี้เรามีโอกาสทำแล้วเนี่ยฮะ เอามันออกซะก่อน สูบออกใช้ ตัวไดโว สามนิ้วสูบไปประมาณหกชั่วโมงนะฮะน้ำก็ลงไปประมาณเมตรหนึ่ง ตรงนี้พื้นที่โดยรวมๆนะครับที่เป็นสระน้ำเนี่ยก็ประมาณสัก น่าจะประมาณสองงานได้นะครับพื้นที่โดยรวมพื้นที่ทั้งหมดสองไร่ ลุงตุ้มใช้ประมาณสักสามสี่สิบสามสิบเปอร์เซ็นต์ของพื้นที่เท่านั้นแหละไม่ได้ใช้เยอะ โดยที่ บ่อเนี่ยขุดลึกนิดหนึ่งบ่อเนี่ยเจ็ดเมตรนะครับ จากที่เรามองเห็นขอบเนี่ยลงไปอีกหกเมตร แต่ถึงเบิร์มเลยก็คือเจ็ดเมตรแล้วก็มีสะดือลงไปอีกสามเมตร อีกสี่เมตรทั้งหมดสิบเอ็ดเมตรครับ ตอนนี้ ช่วง ใกล้จะค่ำแล้ว อากาศก็ เริ่มเย็นลงบ้างแล้วนะแต่ก็ยังร้อนอยู่เพราะชลบุรีนี่ร้อนมาก ร้อนจริงๆร้อนแบบ เกิดอะไรขึ้นกับปีนี้ ไม่รู้เหมือนกันว่าป่านนี้ทำไมฝนยังไม่ตกทั้งๆที่ลุงตุ้มอยู่กรุงเทพฝนตกทุกวัน ฝนตกแล้วตกเยอะมากด้วยแล้วที่ชลบุรีนี่ไม่ตกเลยโทรมาถาม พนักงานเราเมื่อไหร่ก็บอกว่าฝนไม่ตก ก็ทำให้ดินแห้งก็เลยต้องมาปรับปรุงระบบน้ำกันอีกนิดนึงนะฮะ นะครับเรื่องสะพานก็แจ้งให้ ทราบกันละว่า ราคาเท่าไหร่นะฮะอ้าวอีกนิดนึงนะครับ ความกว้างที่อยู่ข้างบนเนี่ย ความกว้าง ประมาณสองเมตรนะฮะจากซ้ายไปขวาความกว้างของสะพานเนี่ยสองเมตรจากซ้ายไปขวา เราก็ทาสีกันสนิมไว้ ตีไว้ประมาณสักหมื่นห้าประมาณนั้นนะครับ ถ้าเกิด FC ท่านใด สนใจที่จะทำนะฮะคุยกับช่างนะฮะ เดี๋ยวลุงตุ้มทำภาพนิ่งๆไว้ให้ดูสักภาพหนึ่งนะฮะ นี่ครับ ที่เห็นสีฟ้านี่คือท่อนะครับ ท่อน้ำที่เราเอาข้ามฝั่งไป ถ้าไม่มีท่อสีฟ้าก็จะดูสวย แต่เราเอาประโยชน์การใช้งานมากกว่า ไม่ต้องสวยมากหรอกนะครับ นี่นะครับ เอาภาพนิ่งๆ ภาพตรงนี้ ตั้งแต่เริ่มที่ลุงตุ้มถ่ายเมื่อกี้เนี่ย แล้วก็ให้ช่างเขาดู คนที่เป็นช่างก็จะมองรู้เลยว่าทำยังไง เนี่ยนะครับ เนี่ยเอาให้เขาดูเลย เอาภาพนี้ก็ได้เนี่ย ให้เขาดูว่า เราเป็นเสาปูนนะครับ แล้วก็หล่อโคนเสานิดนึงแค่นั้นเอง เราทำไว้ตั้งแต่ตอนที่ขุดละ เราทำเตรียมไว้ พอมีโอกาสเราก็มาทำ อ่ะ มันมองฝั่งนี้บ้าง ฝั่งนี้อาจจะบังต้นไม้นิดนึงเดี๋ยวนะ ฝั่งนี้ก็ คล้ายๆกัน มีตัวค้ำยันกัน กันมันแอ่น ค้ำฝั่งเดียว ทำไมค้ำฝั่งเดียวไม่ค้ำสองฝั่ง นะ ไม่ใช่ วิศวกรนะครับ เหล็กมันหมด เหล็กหมดก็เลยไม่ต้องค้ำ เห็นว่ามันแข็งแรงพอได้แล้วก็ไม่ต้องค้ำ เหล็กหมดพอดี เดี๋ยวถ้าจะเอาให้สวยงามก็คงต้องค้ำกันให้ดีขึ้น แต่ตอนนี้ไม่เป็นไร เอาแค่พอใช้งานก่อน เพราะว่า เราไม่อยากเดินอ้อม ก็เดินข้ามฝั่งไป แล้วก็ ข้างบนก็ไม่ได้พักอะไรฮะ ไม่ได้นั่งพักผ่อนอะไรหรอก เพราะว่า จริงๆแล้วเราทำเพื่อ สนองความอยากเราเท่านั้นแหละ ไม่ได้มานั่งอะไรอยู่ตรงนี้หรอก นะที่นั่งเยอะแยะนะทำไว้ให้มันสวยงาม เวลาถ่ายรูปมันมาน่าดูนิดนึง นะขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชมลุงตุ้มขอบคุณจริงๆ ตอนนี้ ยอดผู้ติดตามเกือบ สองหมื่น แล้ว เยอะจริงนะฮะก็ไม่น่าเชื่อว่าคนอายุขนาดนี้ จะสามารถทำช่อง YouTube ขึ้นมาได้ ที่มีคนติดตามได้เป็นหมื่นคนนะครับ ยอดวิวทั้งหมดก็ สี่ล้านกว่าวิวละ ส่วนชั่วโมงไม่ต้องพูดถึงนะครับ ชั่วโมง เยอะมาก น่าจะ สี่หมื่น ชั่วโมงได้ละ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณที่ให้กำลังใจลุงตุ้ม ขอบคุณที่ติดตาม ลุงตุ้มขอบคุณจริงๆนะฮะ แล้ว มันเป็นแรง ให้ลุงตุ้มทำคลิปให้ FC ดูกันนะครับ ถ้า ไม่มีคนดูมันก็คงหมดกำลังใจ แต่ลงคลิปมาก็ยังมีคนดูอยู่บ้าง ก็ถือว่าเป็นการให้กำลังใจคนที่ วัยเกษียณแล้ว นะให้มีอะไรทำ มีอะไรแบ่งปัน ขอบคุณนะครับ